กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ผมก็จะพามา ชมสวนดอกไม้สวยๆครับที่ครับในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับที่จุดท่องเที่ยวครับแห่งใหม่ในอำเภอสังขะนะครับ นี่ศาล ยายยิมนะครับ เป็นทางเดินเข้าไปอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ มีดอกไม้ หลายสีเลยนะครับ แล้วก็เป็นบึงนะครับ บึงบัว ข้างหน้านี้เราจะเป็นบึงบัวนะครับเนี่ย ก็เป็นสะพานออกไปข้างข้างหน้า โอ้ น้องกัดชอบเลยครับ ไม่เคยมาเที่ยว โอ้ ไหนปลา น้ำก็ยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ น้ำยังขุ่น เพราะว่าเป็น เพิ่งลอกใหม่นะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ปีนี้ดอกทานตะวันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่กังหันลมนะครับ สวยๆ เป็นจุดท่องเที่ยวในอำเภอสังขะเลยนะครับเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวของอำเภอสังขะนะครับ ที่สวนทานตะวันนะครับ เออ น้องกัด ชอบจริงๆเลย <laughs> อันนี้ก็จะมีชิงช้านะครับ กล้านั่งหรือเปล่า เป็นชิงช้านั่งถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือ ที่กู้กู้ภัยนะครับ กู้ชีพ โอ้โห เกลอน กู้ชีพ จะเอาแบบเสื้อชูชีพมากลัวหายนะครับ เป็นเกลอนเลย นี่ไปกลางบึงเลยนะครับ นี่สะพานกลางบึง นี่นะครับ ตะเปียงเซาะยืงนะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็ว่า หนองน้ำบ้านเรา นี่นะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้ เป็นช่วงเย็นนะครับ ช่วงประมาณบ่ายบ่าย บ่ายสอง บ่ายสาม นี่เราจะข้ามไปตรงกลางกันเลยนะครับ เป็นสะพานเป็นไม้แล้วก็เป็นลวดสลิงนะครับ ยึดไว้ มาเร็วกัด เออเออระวังเดินระวังนะ เดี๋ยวตก แม่จับมือไว้นะครับ ไม่กล้าปล่อย น้องกัด เหมือนจะกลัวๆนะครับ ไปไปข้างหน้าเลยนะครับนู่น จุดชมวิวกลางบึงนะครับ ถ่ายรูปได้ เราจะไปชมข้างหน้ากันครับ โอ้ สวยงามมากครับ ทำได้สวยงามนะครับ จุดท่องเที่ยว ถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่า ปีใหม่อย่างนี้นะครับ นักท่องเที่ยวจะเยอะกับต่างจังหวัดกันนะครับ เราจะไปถ่ายรูป กลางบึงกันเลยนะครับ ความยาวของสะพานก็น่าจะประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ มากลางบึง สองถึงสามร้อย เมตร ประมาณนี้นะครับ บัวก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเพิ่งเอาบัวมาลงใหม่นะครับ แต่ถ้าหนาๆบัวแบบเยอะๆเนี่ยสวยงามมากครับ บึงบัวสังขบุรีนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวและก็ถ่ายรูปครับ นี่นะครับ น้ำก็ขุ่นๆนะครับ น้ำสีขุ่น นู่นสะพานไปไกลเลยนะครับ ก็ยาวพอสมควรอยู่นะครับ นี่รอบๆนะครับ โอ้ ตรงนี้เป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ให้ไปนั่งตรงกลางแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้น้องกัสถ่ายรูป กัสถ่ายรูปเร็ว จะให้ จะให้แม่แอนกับน้องกัสนั่งถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนถ่ายนะครับ ไหนมองกล้อง มองกล้องนี้นี่ มองกล้องทางนี้ กัส โอ้ ไม่สนใจเลยนะครับ โอ้ แชะ เหมือนไม่อยากถ่ายนะครับ โอเค ไม่มองกล้องเลยนะครับ จะเที่ยวอย่างเดียวเลย นี่มองกล้องทางนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรได้แล้ว จุดนี้ก็ถ่ายได้นะครับเนี่ย เป็นที่นั่งยาวๆ แล้วก็มีตัวหนังสือ บึงบัวสังขบุรีนะครับ เราจะถ่ายรูปหนึ่งนะครับ มองกล้อง มองกล้องเร็ว ไม่เอาเลยนะครับ อืม โอเค ไม่มองเลยนะครับ โอ้โห สนใจจะเที่ยวอย่างเดียวเลย นี่ไป โอเคครับ อ้าว มาไปดูตรงนู้นดิ ถ้าปล่อยเด็กมาตามลำพังไม่ได้นะครับ ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ อ่า เราจะกลับกันแล้วนะครับ มาเดินมาครับ น้องกัดชอบนะครับ โอ้โห นานๆจะได้เที่ยวทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเทศกาลนะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับ ตอนนี้ วันที่ไปเที่ยวนะครับ ก็มีโอกาสพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ เออ ตอนนี้เราจะจะเดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะเดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับ โอ้ น้องกัด รู้สึกว่าน้องกัดมองเห็นปลานะครับ ปลา ปลาอยู่ทางนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวดูนี้ก่อนนะครับ เออ มันคือที่นั่งเล่นหรือเปล่านะครับ โอ้ แต่ขาดแล้วนะ ขาดแล้ว ไม่กล้า ไม่กล้าลงนั่ง เอ้ย กัดกลัว น้องกัดกลัวครับ เอ้ย ลงดีไหมเนี่ย เนี่ย ลองเหยียบดูก่อนนะครับ ลองเหยียบดู เฮ้ย ลงได้ ลง น่าจะลงได้นะครับ โอ้ แม่ไม่ให้ลงนะครับ แม่แอนไม่ให้ลง ไป ไปต่อนะครับ มันผุแล้วนะครับ มันขาด ไม่คุ้มนะครับ ถ้าตกลงไป นี่แล้วก็เป็นซุ้มนะครับ นั่งกินข้าว นั่งเล่นได้ เป็นซุ้มซุ้ม ทางนี้ก็มีนะครับ ดอกไม้สวยๆ น้องกัดเห็นปลาแวบๆ เห็นปลาสีขาวๆข้างหน้าเนี่ยครับ ตาดีจริงๆเลยน้องกัด เห็นปลานี่ซุ้ม เราจะเดินไปดูปลากันนะครับ นี่นะครับ มาถึงแล้วปลานะครับ แต่เราเดินเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ ไปเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้ เพราะว่าน้ำลมมันพัดน้ำ ละอองน้ำก็เซ็นมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองแอบแอบต้นไม้ดูก่อน เข้าไปไม่ได้เลยนะครับ น้ำ ลมพัดมาทางนี้ด้วย เปียกถนนหมดเลย ก็ได้ยืนมองห่างๆนะครับ แต่ก็แปลกอีกอย่างนึงครับ อืม น้องกัด เปียกน้ำนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ โอ้โห ไปไป ตรงนี้เป็นเขื่อน เขื่อนน้ำนะครับ ออกมาจากฝั่งนี้อีก เป็นน้ำออกมารดต้นไม้นะครับ ได้ โอ้ย ละอองน้ำเยอะเลยนะครับ อ้าว เดินดีๆ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ เออ เดินเก่งว่ะ ไปนะครับ โอ้ มีหลายอย่างเลยนะครับ ต้นไม้ ดอกไม้ รองเท้าหลุด นี่เราก็จะเดินลัดไปทางนี้นะครับ ลัดเลาะไปทางนี้ เดินมาเร็ว ตรงนี้ก็ดอกไม้ โอ้ ดอกไม้นี้สวยมากครับนี่นี่ โอ้ ตรงนี้ก็มีชิงช้าด้วยนะครับ ชิงช้า มานั่ง มีร่มไม้ให้นั่งนะครับ เราจะไปชมฝั่งนู้นต่อนะครับ นี่ทานตะวันก็มีนะครับ แต่แต่แปลงนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ออกดอกนะครับ มีทุกชนิดเลยนะครับ ดอกไม้ดู แต่ดอกอันนี้ก็ยังมีเลยเนี่ย ดอกเขาเรียกดอกอะไรนะครับ ไหนล่ะ มาทางนี้เร็ว น้องกัดเห็นเพื่อนครับ เราจะมาชมฝั่งนี้ นี่นะครับ มีบันไดขึ้นจุด ชมข้างบนนะครับ มุมมองมุมสูงนะครับ เอาเพื่อนเดินตามนะครับ เอา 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 นี่บันไดขึ้นนะครับ โอ้ ชมข้างบนนะครับ โอ้ กล้ากลัวๆนะครับ มันขึ้นมาเนี่ย สูงนะครับ มองข้างล่างเหมือน เหมือนไม่สูง แต่ขึ้นมาข้างบนสูงมากครับ สูง โอ้ย จะขึ้นไปนั่งบนสุดนี่ลองโยกดูนะครับ มัน มันโยกเยกนะ นี่บางคนเขาไม่กลัวกันเลยนะ มันจะหัก เออ ลองขึ้นนะ ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว เอาให้สุด ขึ้นมาปุ๊บ โอ้ ข้างบนนี่มองมุมมองกว้างมากครับ สวย มองรอบๆเนี่ย สวยมากข้างบนครับ ไป ลงจะลงแล้วนะครับโอ้ยอยู่ไม่ได้ขาสั่นนะครับ จะลงไปข้างล่างดีกว่า โอ้โหน้องการนั่งรอแล้วโอ้ย เห็นเพื่อนนะครับ โอ้ลงลงลงขาสั่น ขึ้นไปข้างบน มองจากข้างล่างเหมือนไม่สูงนะครับแต่ขึ้นไปโอ้โหขาสั่น นู่น ไปไปไป กัดมานี่เร็ว เดินไปเออเออ น้องกัดเออเดินเก่งนะ ตอนนี้เราก็จะเดินวนออกไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับโอ้ให้ให้เด็กนั่งถ่ายรูปนะครับจุดนี้ โอ้ เห็นเพื่อนเยอะเลยนะครับน้องกัด หลงแม่แล้วนู่นยายว่าแม่อยู่ทางนู้นนู่นนู่นแม่อยู่ทางนู้นเอา เอาหลงหลงเลยครับ นี่ทางนี้ทางนี้โอ้ยเห็นเพื่อนเยอะหลงแม่นะครับนี่แม่อยู่ทางนี้ น้องกัดหลงแม่แล้วโอ้เห็นเพื่อนเยอะ ยังไม่อยากกลับอีกนะครับ อืมถ้าไปโรงเรียนนี่ไม่อยากกลับบ้านนะเนี่ย ขึ้นบันไดครับระวังระวังบันไดหัก อืม บันไดหักนะครับอันตรายนะครับ ได้ กังหันลมนะครับ อืมสวยงามมากนะครับ อืม น้องกัสก็เห็นมอไซค์นะครับ ให้เด็กนั่งถ่ายรูปกับมอไซค์นะครับ ยังสงสัย ยังสงสัยนะครับ วนไปดูนะครับ อืม สงสัย คิดว่ามอไซค์จริง ไม่ใช่ครับ ลองเขย่าดูแล้วไม่ใช่ นี่ให้นั่งตรงนี้นี่ นั่งนั่ง นั่งถ่ายรูปให้ เร็วเร็ว ไม่เอานะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่มอไซค์จริง ไม่เอา เห็นเพื่อนมาแล้วนะครับ อืม นะ จะตามเพื่อนไปเล่นแล้วนั่นแหละ อืม อืม เห็นเพื่อน ไป บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย เดินมานะครับ ในทางออกฝั่งนี้นะครับ เดินตามทางนะครับ นี่เป็นซุ้มไม้ข้างหน้านะครับ เป็นทางสลับกับหิน ทำได้สวยงามนะครับ ซุ้มข้างหน้าก็จะเป็นซุ้มไม้นะครับ นี่นะครับ เหมือนเข้าอุโมงค์นะครับ เข้าซุ้ม เดินเข้ามาลอดเข้ามาออกมาฝั่งนี้นะครับ นี่ ทำได้สวยนะครับ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหมากฮอตนะครับ หมากรุกนะครับ เป็นสลับกับหญ้า สวยงามมากครับ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ โตโมเฮย ก็แปลเป็นภาษาไทยก็ไปมาแล้วนะครับ เป็นภาษาเขมรนะครับ โตโมเฮย แปลเป็นภาษาไทยก็ไปมาแล้ว หลวงปู่รอด หกสิบเก้า กอมอนะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆนะครับ อบต.สังขะ หนึ่งกิโลเมตร หลักกิโลใหญ่นะครับ นี่จุดจุดนี้ก็จะมี อะไรเนี่ย สัตว์ประหลาดนะครับสองตัวนะครับ โอ้โอ้กลัวกลัวอังกัดกลัว <laughs> กลัวนะครับไม่กล้า โอ้เป็นสัตว์ประหลาดนะครับ อืมอืมทั้งกลัวทั้งอยากเล่นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองแตะดูนะ อ่า นี่กลัวเมื่อกี้ทำเป็นกลัว อืม อยากลองนะครับเนี่ย อยากจับดูว่ามันคืออะไร กำลังอยากรู้อยากเห็นนะครับน้องกัด ตรงนี้หักนะครับ นี่ขึ้นถ่ายรูปตรงหางก็ได้นะครับ อวตารนะครับ จะกลับไป บ๊ายบายบ๊ายบายขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เออสวัสดีครับ เออเก่ง น้องกัสสวัสดีนะครับ บาย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับช่องกอบกัดนะครับ นี่ที่อำเภอสังขะนะครับจุดท่องเที่ยว เป็น คลิปนี้ก็ เดินทางกลับบ้านนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงเวลานี้นะครับจนจบนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ